มาหาบักบกพี่น้อง
สวัสดีจ้า เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งเอเชียฝั่งยุโรปจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้พี่อำพรสิพาพี่พาน้องมาเก็บเก็บบักบกพี่น้อง
โอ้โอ้โอ้นี่เด็
เก็บบักบกพี่น้อง เบิงเบิงเบิงพี่อำพรเอาถุงปุ๋ยมาใส่บักบกเลยพี่น้องจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า
เบิ่ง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 ลาตีเก็บมาเด้อพี่น้องพี่น้อง
มาเก็บบักบกมาเก็บนะบักบกกับพี่อำพร
พี่น้องมาเด้อมาเด้อ
มากับลาตีพี่น้องจ้าลาตี ไอ หาบักบกยากพี่น้องหาบ่พอว่าซั่นอยู่ใต้ต้นบักบกแท้ๆหาบ่พอว่าซั่นพี่น้อง
มามาพี่น้องมาสอนหาบักบกเนี่ยเคลียร์แล้วเคลียร์อีกพี่น้องเคลียร์ปันไก่
มาหาบักบกเด้อพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีค่ะ พี่น้อง มาหาบักบกมาได้พี่น้อง
เดี๋ยวพี่อำพรสิพาไปเบิ่งบักบกนะพี่น้อง พี่น้องจ้าพี่อำพรพามาเก็บบักบกพี่น้องจ้ามามามา เห็นบ่จ้าเห็นบักบกบ่จ้าเดี๋ยวพี่อำพรสิเก็บมาให้เบิ่งนะพี่น้อง บักบกพี่น้อง นี่จ้า หลายหลายพี่น้องเอ้ยหลายหลายเบิงเบิง พาพี่พาน้องมาเก็บบักบกพี่น้องจ้านี่ เป็นเดินเลยพี่น้องมาเก็บบักบกน้ำกันเด้อพี่น้องจ้า นี่จ้า พี่น้องจ๋า มื้อนี้เพียมพรพาพี่พาน้อง มาทุบบักบกพี่น้อง นี่จ้าบักบก มาจ้ามามาทุบบักบกบักบกกับเพียมพรนะจ๊ะเนาะไปเก็บบักบกมาพี่น้องจ๋าอยากกินบักบกก็เลยมาทุบบักบกนะจ๊ะเนาะ มาจ้ามาสิพามาทุบบักบกพี่น้องเบิ่งเด้อ พี่น้อง อีหยังบักบกปีนี้คือมีแต่เนาๆพี่น้อง
ไปแย่งกันเก็บอยู่สองคนอยู่ว่าจะได้ดีค่ะ
หน่วยมันเกิดใหม่เด้หน่วยเออหน่วยปีนี้เด้นี่